สวัสดีครับมาแกะสินค้าจาก Lazada นะครับ ก็แกะมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เป็น ก้อนไฟป่านะครับสำหรับไล่นกนะครับ อ่ามีเป็นก้อนมาแล้วก็มี อ่า ถุงที่จะใส่นะครับ แล้วก็ไปแขวนนะครับ ก็น่าจะประมาณสิบก้อนนะครับ นี่นะครับก้อนแบบนี้นะครับ อ่า ผมจะเอาไปลอง อ่าแขวนดูนะครับว่ามันจะไล่ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ มีทั้งไล่ได้แล้วก็ไล่ไม่ได้นะครับ ก็เลยซื้อมาลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะดูด้านในนะครับ อ่าเป็นก้อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีกลิ่นกลิ่นฉุนนิดนึงนะครับ อ่าเราไปสำหรับไล่นกนะครับ เขาจะให้ถุงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา ก้อนใส่ลงไปนะครับ ผมนับได้ทั้งหมดสิบก้อนนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อ่าใส่เข้าไปครับ แล้วก็เอาไปแขวนนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ อ่าท่านใดสนใจสินค้านะครับอ่า กระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมจะพามาดูนะครับว่าอาของที่ซื้อมาใช้ได้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ เมื่อกี้มีนกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ผมใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมใส่ไป ไป ไปสองสามก้อนนะครับ ก็ไม่ได้ผลนะครับ ผมก็เลยใส่ไป สิบก้อนนะครับ ใส่ทั้งหมดก็ไม่ได้ผลนะครับ อันนี้ผ่านมา ประมาณห้าวันแล้วนะครับ ก็ยังมี นกอยู่นะครับ มันจะเห็นรังอยู่นะครับ ตัวนกก็ยังมีอยู่นะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้ แปะลิงก์เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ครับก็สวัสดีครับ